สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆทำ พรมเช็ดเท้าจากเศษเชือกนะคะ เศษเชือกจากเป็นห่วงถุงเท้านะคะ มันก็จะมีหลายรูปแบบ แล้วก็มีวิธีการถักนะคะ โดยที่เรา ได้เศษเชือกมาจะมาเป็นแบบถุงๆแบบนี้นะคะ แล้วพอเราเอาออกมาปุ๊บมันนี่จะมีลักษณะเป็นห่วงๆแบบนี้นะคะ เราก็เอามาเลือกคัดแยกสีก่อนนะคะ แล้วก็เอาไอ้เศษผ้าเล็กๆออก หลังจากนั้นเราก็เลือกมาขั้นตอนแรกนะคะ เลือกมาทั้งหมด สิบสอง ห่วง และก็แยกออกมาอีกหนึ่งห่วง เอาหนึ่งห่วงนะคะมาตัด แล้วก็เอาห่วงที่เราเลือกไว้ สิบสอง ห่วงนะคะ มาพันทบครึ่งนะคะ ใส่นิ้วไว้แบบนี้ทั้ง สิบสอง เส้นนะคะ พยายามยัดยัดนะคะ ให้อยู่ในนิ้วนะคะ ในนิ้วเดียวนี่พันครึ่งอย่างนี้เลย มัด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 เข้าไปในนิ้วนะคะ พอพันเสร็จเรียบร้อยทั้ง สิบสอง ห่วงให้อยู่ในนิ้วเดียวแล้ว เราก็ใช้เชือกนะคะ เส้นที่เราตัดไว้นะคะ สอดเข้าไปข้างกลางเลย นี่ จับเอาปลายนิ้วจับไว้ แล้วก็ดึงดึงห่วงที่เราทบไว้ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่เราตัดไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มัดให้แน่นเลยค่ะ มัดหลายๆทบก็ได้เลยนะคะ ตอนนี้คืออันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นแกนกลางนะคะ ในการถักพรมเช็ดเท้า ลักษณะมันก็จะมีเป็นห่วงเล็กๆแบบนี้นะคะ และทีนี้เราก็จะมา จับห่วงนะคะ ที่เราทบไว้ทีละสองเส้น เอามาถักกันเอง เราก็เริ่มจับสองห่วงแรก แล้วก็จับทีละสองห่วง ทบเข้าไป ถักเข้าไปตรงกลางนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปข้างกลาง ถักนะคะ ทับกันไป ทับกันไป จับทีละสองเส้นนะคะ จนครบ ทั้งวง คือ ที่เราพันไว้อะ คือจะต้องเอาให้ครบทั้งหมดนะคะ มันจะพอดีคู่กันเลยนะคะ โดยการจับทีละสองเส้น สองเส้นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือครบเรียบร้อย เทคนิคต่อไปนะคะ เราก็จะมา ดูแถวที่สอง แถวที่สองที่เราจะถักต่อนะคะ เราก็จับไอ้ตัวข้างๆที่เราเริ่มถักห่วงแรกนะคะ เราจะจับสอง มันจะเป็นหลังนะคะ เนี่ย ของมันเป็นคู่นะคะ แล้วเราก็เอาเชือกที่เราจะถักสีต่อไปนะคะ จับมาทีละห่วงนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปข้างหลังของมันก็จะเป็นสี่เส้นนะคะ แต่ว่าเราเอาเชือกแค่หนึ่งเส้นนะคะ สอดแล้วก็เข้าไปในห่วงข้างกลาง อันนี้ก็คือการเริ่มของแถวที่สองนะคะ ต่อไปเราก็จะ สอดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ของแถวแรกอะมันเป็นหลังนะคะ เขาเรียกว่า ถัก เข้าไป โดยการสอดเชือกเข้าไปในหลังของมันนะคะ ถักเข้าไปเรื่อยๆ พอเริ่มแถวที่สองนะคะ เราก็จะมีการเพิ่ม เพิ่มห่วง อันนี้ที่เรามาสอนคือมันจะเป็นลักษณะพรมเช็ดเท้าแบบวงกลมนะคะ เราจะเพิ่ม เชือกเข้าไป คือ ในหนึ่งห่วงเราอาจจะใส่ไปสองหรือหนึ่ง ดูตามความเหมาะสมนะคะ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หรือจะสอง สอง เพื่อขยายความกว้างนะคะ คือถ้าเพื่อนๆไม่ใส่แบบนี้ไม่ดูตามความเหมาะสมหรือว่าใส่มากเกินไป มันก็จะบานเป็นแบบว่าปีกหมวกเลย แต่ถ้าใส่น้อยเกินไป พรมเช็ดเท้าเราก็จะห่อนะคะ ห่อเหมือนห่อเหมือนหมวกอะค่ะ แต่อันนี้ถ้าเราใส่พอดีนะคะ สองบ้าง หนึ่งบ้าง สองบ้าง หนึ่งบ้างนะคะ มันก็จะบานเป็นวงกลมพอดี นี่เราก็จะดู พอแถวต่อไปเราก็ใส่เหมือนการเริ่มแถวที่สองเลยนะคะ ดูข้างหลังมันตรงนี้นะคะ สี่เส้น คือมันจะคู่กันพอดีนะคะ แล้วก็เอาเชือกเนี่ยใส่ข้างหลังมันเข้าไป พอแถวแรกเราอาจจะเอาหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แถวต่อไปเราก็อาจจะเอาหนึ่ง หนึ่ง หรือหนึ่ง สอง ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถัก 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 ถักเท่าที่เราต้องการเลยนะคะ เชือกมันก็จะบานออกเรื่อยๆเนี่ย ถักไปเราก็จะกดกดไปดูว่า มันบานพอดีไหม บานมากหรือบานน้อยนะคะ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้คือใส่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เมื่อกี้เรามีการเพิ่มเชือกไปนะคะ ในแถวที่สองคือใส่หนึ่งห่วง สองห่วง หนึ่งห่วง สองห่วงนะคะ แถวที่สามเราก็จะใส่หนึ่งห่วง หนึ่งห่วง หนึ่งห่วง ในหนึ่งรูนะคะ เพิ่มขึ้นไปทีละแถวละแถวเนี่ย ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ เลือกสีที่เราชอบนะคะ เราก็เลือก เลือกไว้แล้วเราก็ถักไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือถักไปเรื่อยๆ ตามขนาดให้เราพอใจเชือก ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็บานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ การถักพรมเช็ดเท้าอันนี้มันสามารถถักได้หลายรูปแบบนะคะ เป็นหกเหลี่ยมบ้าง มันก็จะมีการเพิ่มขนาดของ แต่ละมุมนะคะ มันจะมีเทคนิคนิดหน่อย แต่วันนี้ที่เรามาสอนก็คือแบบเดียวก็คือแบบวงกลมนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า สามารถถักได้หลายรูปแบบนะคะ อันนี้ที่เราได้มาอาจจะมีสีแบบค่อนข้างน้อยนะคะ เราก็เลยแบบ เราสั่งมาเป็นถุงๆนะคะ เป็นถุงหนึ่งเขาจะชั่งกิโลมาให้นะคะ สั่งได้จากทางเว็บออนไลน์เลยนะคะ อันนี้เราก็มาเช็คดูอ่ะ เป็นไงความบาน บานมากไหม บานน้อยไหม แล้วก็ถักไปเรื่อยๆใส่เข้าไปอีก เนี่ยอันนี้เราก็เพิ่ม รอบต่อไปใส่เข้าไปเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ใส่เข้าไปข้างหลังอันนี้ค่ะนี่นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือก็จะเพิ่มไป ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถักไปจน เอาเท่าที่เราพอนะคะ เชือกก็จะบานไปเรื่อยๆอันนี้เห็นไหมคะสังเกตดูว่าอันนี้ก็คือจะเพิ่มเข้าไปเป็น ช่องละสองห่วงนะคะเพื่อให้ พรมเช็ดเท้ามีการขยายความกว้างขึ้นนะคะขยายขนาดเพราะว่าลักษณะของวงกลมก็คือจะบานขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ต้อง ดูตามความเหมาะสมนะคะถ้าบานมากมันก็จะแบบเป็นลอน ไม่สวยนะคะ แต่อันนี้ก็คือค่อยๆเพิ่มเพิ่มบางช่องเราก็ใส่แค่หนึ่งบางช่องเราก็ใส่สองไปเลยนี่ถักไป ทำทำไปเราก็ ตรวจสอบดูอ่ะ บานโอเคไหม อันนี้เราก็ ตอนเสร็จนะคะจะเป็นเทคนิคการเก็บนะคะแล้วก็เอาห่วงที่อยู่ด้านบนนะคะ มามัดเข้าสอดเข้ากับไอ้หลังที่ห่วงที่ต่อกันนะคะตอนสุดท้ายเราก็เอากางออกแล้วเราก็มัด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 ให้เรียบร้อยให้แน่นเลยนะคะจะมัดกี่รอบก็ได้นะคะให้มันแน่นแน่นแบบอยู่เลยแล้วเราก็กดกดกดดูดูว่าโอเคไหมบานมากบานน้อยนะคะ นี่เช็คความเรียบร้อยดึงดึงดึง แต่อย่าดึงแรงนะคะดึงแรงแบบเชือกมันก็จะลูดเลย อันนี้เราพอเรามัดเรียบร้อยแล้วแน่นแล้ว อันนี้มีการใช้ตลับเมตรวัดขนาดนะคะว่าโอเคไหมเพราะอันนี้เราทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะ ก็จะต้องวัดขนาดนี้หน่อยแต่ถ้าเราทำเองใช้ที่บ้านเราก็ กะขนาดตามความพอใจได้เลยนี่อันนี้ก็จะมีลักษณะเราก็ใส่เชือกเพิ่มสีอะไรไปตามความชอบตามสีที่เรามีได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพรมเช็ดเท้าสำเร็จรูปที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ